ห่อผักกาด เบิ่ง หอมใส่ กราบทักทายสบายดีพี่น้อง หมดทุกหม่องทุกบ่อน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย ทั้งภายในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บรรยากาศตอนสีสวยๆ แต่ว่ายังมืดครึ้มอยู่ ฝนก็ยังตก บ่ทันได้ขาดเม็ดปานใด ยังครึ้มๆ อยู่ตกหน่อยๆ มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิมาหากินตอนคาบเพล เฮาสิมาหางมบักหอยแหละพี่น้องเอ้ย อยู่ในหนองสาเพิ่นนี่ ในใกล้ๆ บ้านเฮาแหละ หาหอยนำไฮ่นำนา มาหาบักหอยเชอรี่ หาได้แล้วเฮาก็สิเฮ็ดกินอยู่นี่แหละ โอ้ บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย ลมพัดวีวี เบิ่งน้ำเลื่อนเลื่อนเลื่อนเนาะ มันจะมีเพิ่นเฮ็ดบ่อนย่างลงมาเกือปลาอยู่กกเชือกนะ เฮาคิดว่าบรรยากาศดีๆ แนวนี้ ได้หอยแล้วเฮาก็จะมาต้มหอย แล้วมากินอยู่ในหนองสา บรรยากาศดีๆ เย็นๆ แบบนี้พี่น้องเอ้ย ไป เฮาไปหาเลาะหาหอยก่อน ว่าสิได้หรือบ่ หลังจากได้หอยแล้วเฮาจะมาต้ม ต้มแล้วก็มากินนำกันพี่น้องเอ้ย ไป โอเคพี่น้องเอ้ย โอ้ คัก โอ้ นี่เด้ นี่ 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 ได้เลย เห็นแล้วหน่วยหนึ่ง นี่ โอ้ ว่าแม่นเพิ่นขี่เฮือให้ดงโลงอยู่ นี่ หน่วยบักใหญ่เลยเด้ หมากหอยเชอรี่พี่น้องเอ้ย ไป โอเค มันสิฟูขึ้นนำหน้าน้ำ เฮาก็สิเลาะหาเก็บเอา ป๊าด โอ้ คักอีหลีบรรยากาศมื้อนี้ ลมพัดวีๆ เลย เย็นสบาย ฟังเสียงลมพัดยังโหวงๆ แนมเบิ่งต้นหว้านี่ โอนเอ็นโอนเอ็นเลย อันนี้แม่นลมธรรมชาติเลย พัด เด้ นี่ก็แม่น โอ้ เฮ็ดองลง นี่ โอ้ย นี่เด้ นี่ โอ้ ที่อยู่ว่างนี่ นี่ แม่น โอ้ตัวนี้แห้งสองหน่วยเลยเอ้ยนี่ดินี่สองหน่วย นี่ ขาบกันอยู่นี่ ปากคบกันอยู่นี่สองหน่วย อึ๊บนี่อยู่หน่วยเดียวตัวนี้ โอ้มีแต่หน่วยใหญ่ๆเลย โอเค โอ้หลายๆเติบเลย เฮ้ยนี่ดิโอ้ หน่วยนี้ก็ใหญ่เลย ว้าวโตใหญ่ขนาดเลย เฮ้ โอ้ไอเดียเพิ่นเฮ็ด สะพานน้อยข้ามไต่ไปมา เพราะว่าเป็นสองหนองเลย นี่ บอนทาง ปลาเที่ยวไปมา อันนี้ก็เป็นผักสวนครัวเพิ่นปลูกไว้ นี่ ย่ำนี่ถือว่าบ่ยากโคตรเลย ป้าตัวผักบุ้งงามขนาดเลย นี่ผัก อัน ผักบัวนี่ก็งาม ปลูก เอาขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่แบบธรรมชาติขี้งัวนะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยได้นี่ นี่ ผักกาดก็งาม มาทางนี้ ต้นมะพริก ปลูกเองแบบ เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซื้อเด้ ครอบครัวเพิ่นมัก พริกกำลังจ่อกำลังเป็นหมาก นี่หมากมันบ่ใหญ่ปานใด กำลังพอดี มะเขือแน่ โอ้เพิ่นก็มาบักหอยหาบักหอยกัน บ่เฮาก็ได้บักหอยประมาณ10กว่าหน่วยเฮาก็มาเพิ่นบ่ทันได้เอ้าโอ้ยเดี๋ยวก็ตายแล้ว นี่เพิ่นก็ได้ โอ้ว่า เอาผักเกษตรบ่ หรือหาบักหอยพร้อมบ่ เอาบักหอยมันอยู่ในป่านี่บ่ คอยหาเอาน้ำหิมมัน เพิ่นก็มาเก็บบักหอยกันบักหอย สลิบักหอยกินข้าว ป้าแต่พุ่น ผักอันนี้หลายขนาดผักเกษตรนี่ ปล่อยจนสิเต็มหนองสาเลย เก็บไปยังผักเกษตร ตำโอ้ กินตำบักหุ่งตำมันน่ะพี่น้อง ไปเฮาหาเลาะก่อน หาใครบักหอย นี่หาเติบอยู่ เอาอีกก่อนให้มันพอต้ม ได้อยู่ได้อยู่ ให้มันพอต้มก่อน โอ้นี่นี่นี่ ไข่มันน่ะนี่ ไข่มันเป็นสีผัก สีบัวสีชมพู มารอเบิ่งน้องเทิงก่อนมาเนี่ย โอ้น้องเทิงก็ไม่นี่ โอเคโอ้สองหน่วย สองหน่วยขาปากกันเลย ไปพี่น้องเอ้ย ไปลองงมเอาบาดนี่ ลองหาเอาน้ำตะพังนี่ได้บ่หลาย เห็นเขาเจ้างมได้บักหลายนึงเฮาก็สิงมเอา มันอยู่น้ำพื้นดินนะ ไปเลย ว้าย คือมีแต่ไม้แท้ทั้งนี้ ลงไปลงมามีแต่ไม้คือบ่เห็นหน่วยหมากหอยวะ ทางบนบ่โอ้มันหอยจูบ เขาเจ้างมทางนั้นคือว่าได โอ้บ่มีว่างนี่ ทางไหนทางนั้นบ่ บ่เขาเจ้างมทางนั้น งมแล้วเขาก็สิมากินมัน ไป ลองงมทางนั้นก่อน โอ้เบิ่งเพิ่นงมได้หลายเลยเนาะ เต็มตาบ่ หรือเครื่องบ่ ให้เบิ่งให้เบิ่งหน่อย ปลาตัว ตัวเต็มเขาเจ้าก็ได้ บ่เฮาสิงมเอา อยู่แถวนี้บ่จะงมเอานี่ ว่างนี่นี่โอ้ถ้ามันนี่คือหากินมานเจ้านี่เจ้าก็ได้บ่ ได้จักหน่วยเจ้าน่ะ ฮะ
สี่
สี่หน่วยป้าแต่มีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะ พี่
ยา
หอยเชอรี่พี่น้องไปเฮาก็สิงมเอาว่างนี่แหละบ่อนเพิ่นงม ไป อึ๊บนี่ วางแถวนี้แหละ ใส่กระตาบ่ได้เรื่องบ่ได้ มันคือโคก โอ้หลายหลายหลายว่างนี่ แต่หน่วยใหญ่ๆ เฮ้ย โอ้หลายอยู่หลายอยู่ได้อยู่โอ้คุณ โอ้ได้หลายแล้วโอเค เรียบร้อย พอเลยพี่น้องเอ้ย ได้หลายได้หลายเติบแล้ว โอเคบาดนี้พี่น้องเอ้ย งมหอยเรียบร้อยแล้วหลังจากเขางมแล้วเขาก็ไปต้ม เฮ็ดเมนูต้มกินกับแจ่ว แล้วก็มานั่งกินอยู่ หนองน้ำคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้บ่อนนั่งกินข้าวนี่ก็คักหลาย นั่งเทิงใช้กับ ต้นเสือกเลย เมนูอาหารมื้อนี้ ก็มี ต้มหอย ต้มหอยสลิพี่น้องเอ้ย ใส่กับแจ่ว มีผักกาด ปลูกอยู่ใน คันหนองสาเลย แล้วก็มี ตัวนี้แม่น ตำหน่อไม้ส้ม ตำหน่อไม้ส้มนี่ ก็เมนูเด็ดสิกินกับ แมงขับพี่น้องเอ้ย เอ้ แมงขับเฮาก็ได้ ประมาณ200กว่าตัว แต่ว่า กินอยู่2เมนูโอ้เขาท่าบรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย โอ้ย200กว่าตัว นี่ แต่ว่าเฮาสิ เอามาแกะกินเทื่อละ บ่หลายตัวยันมันไป มัดไปนำ โอ้ไปซะเนาะ นี่ โอ้นะ2 4 6 8 10เอามากิน10ตัวนี่ซะก่อน โอ้ยสิไปนำเลยเท่านี่ มัดไปก่อน ไปนำเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยไปนำเลย มัดไปก่อน ตกลง หนองน้ำแล้วก็มี แกะเปลือกมันไว้ก่อน เอาเปลือกมันออก เดี๋ยวเอ้าตกน้ำซ้ำ โอ้ยตกละ3ตัว ไป แกะเปลือกมันออกก่อน นี่ ไว้นี่ นี่ มาใส่ก่อน ตัวนี้มัดไว้ ยันมันไป เอ้ย บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ย ลมพัดวีๆเลยนะ นี่ มาพี่น้องเอ้ย กินข้าวน้ำกันแซ่บๆโอ้ยทิพข้าวก็มีแต่หมดบาทนี่ หมดข้าวไปเลย ว่าแม่นเอามาติบบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ข้าวผัดน้อยเดียวนั่น หมดกินน้ำก็มีแซ่บโอ้ย ฮะ จวดเบิ่งแมงคาบพี่น้องเอ้ย คำแรกแหกหมาน บ่สะดวกปานใดพี่น้อง อาจมีเสียงรบกวน เพราะว่าเพิ่นตัดหญ้ามันอยู่ข้างๆ นี่ เนาะ ตัวนี้สิบินไปแล้ว คุบน้ำ กินน้ำ คุบน้ำ ปิดปีกมันออกก่อน แน่ เอาหมากหอยมา พัดลืมไม้จิ้ม พี่น้อง ไปหาไม้จิ้มก่อน โอ้ย เอาไม้จิ้มหมากหอยก่อน เอ๊ะ เนี่ย ไม้จิ้มมาแล้วบัดนี้ อึ๊บ โอ้ ขี้มันบ่ออกนำ นะ โอ้ คักๆ ห่อผักกาด เบิ่ง หอมใส่ แมงคาบนะก็เข้าท่าดีนะ สองเมนูอาหารตัวนี้ แกงหน่อไม้ส้ม โอ้ย มันอิ่มตอกเข้าผู้เดียว ไปเลยมาจิ้มหอย คักหลายพี่น้องเข้าท่ากับบรรยากาศลมพัดเย็นๆกินอยู่ กลางหนองสาเลย หอยงุ่มได้อยู่เนี่ยก็มากินอยู่เนี่ย มาขับเนี่ยมาจากโคก สองเมนู ร่วมกันมาเนี่ย โอ้มันขับไข่เลย สองเมนูนี่ แซ่บพอๆกันเลย ต้มหมกหอยกับเจียวนี่ครับ บ่ธรรมดาคือกัน แม่งครับใส่กับ ตำไม่สมนี่กัน สุดยอด เรียกว่าบ่มีไผไปไผเลยสูสีกัน แต่ว่าของแซ่บเนี่ย ขึ้นกับผู้มักพี่น้อง บางคนมัก แจ่วหน่อไม้ส้มนี่ก็ว่าแจ่วหน่อไม้ส้มแซ่บ บางคนมัก ต้มหมกหอย ก็ว่าหมกหอยแซ่บ มักบ่คือกัน ของแซ่บขึ้นกับผู้มัก ผักหอม ผักหอมเปรย์ใบใหญ่ๆ หอมบัวเลย มาดอกกินอยู่โคกอยู่ป่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ก็มากินอยู่ นอกบ้าน ถือว่าบรรยากาศดีๆนะ ลมพัดวีๆกินอิ่มแล้วก็นอนนั่งเถิกเลยหลับเลยอยู่ในนี้ก็ได้ เป็นห่มใหม่ ห่มเสื้อ โอ้รู้สึกว่า เมนูนี้อยากไปกลัวอยู่พี่น้องเอ้ย กินไปกินมา เมนู ตำแจ่วหน่อไม้ส้มนี่กับแมงคับนี่ คือว่ามันกินตัวใดเป็นแห่งมันไปเลย เอาอีกก่อนมันครับนะ เอ๊ะ200 กว่าตัว กินผู้เดียวนี่เต็มที่ครับ บุคคลเศร้าพี่น้อง อิ่ม โอ้หลุดมือลง โอ้ เขาผู้ที่เบิดติบหนึ่งพี่น้องอ่ะ ต่อ กินขากลายบรรยากาศแซ่บ จนอิ่มไปแล้วเลยพี่น้องอ่ะ ตัวอาหารบ้านเฮา ขากลายพี่น้องไว้เลยว่า2 เมนูมันเนี่ย บ่ได้กินข้าวโคกข้าวปลาอยู่ไกลก็มากินอยู่ใกล้บ้าน เอาบรรยากาศคักๆมาฝากพี่ฝากน้อง โดยเฉพาะพี่น้องทางฝั่งลาวเฮาไปอยู่ต่างประเทศบ่ว่าสิไปอยู่ทางประเทศไทย หรือว่าทางฝรั่งเศสสหรัฐอเมริกา หายากบรรยากาศแบบนี้พี่น้องเอ้ย แมงคับนี่นะ กับตำหน่อไม้ส้มเนี่ย แล้วก็ พี่น้อง ทางฝั่งไทย ทางประเทศไทยพี่น้องเอ้ยทางเขตอีสานนี่ เพิ่นก็คือสิกินคือกันแบบเฮานี่แหละ อาหาร คนไทยทางเขตอีสานนี่ก็เพราะว่าแบบเดียวกัน อาหารการกิน แต่ว่าอาจจะหากินยากเนาะพี่น้องทาง ฝั่งไทยเป็นแมงคับนะ อาจจะ หายาก หรือว่ามีอยู่บอกกับคอมเมนต์มาบอกได้เลยพี่น้องนะโอ้คักหลายบรรยากาศมาเนี่ย อ้ายอิ่มแล้วก็สินั่งเถิง สักก่อน นี่ก็เป็น สะพานใหม่เพิ่น เฮ็ดเข้ามาสำหรับเกลือปลาเอาก็เลย เข้ามานั่งกินอยู่นี่คักเพิ่นมุงไว้อีกเด้ นี่บ่อนเฮา นั่งกินก็ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นมุงหญ้าให้ข้างในเด้ อ๋อตัวคักขนาดเด้โอมเสือกบรรยากาศนี่คักอีหลี นี่ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งบริเวณรอบๆบ่อนเฮานั่งกินข้าว หอยเชอรี่ก็งมมาอยู่นี่แหละ นี่ กินแล้วก็นั่งเถิงนอนเย็น เพิ่นมุงหญ้าแน่ คักหลาย เพิ่น อันนั้นก็สิเป็นทีมงานวัยรุ่นเพิ่นมาเลาะ เล่น พวกนักท่องเที่ยวพี่น้องเอ้ยมาเลาะเบิ่งชมเบิ่งกัน ปลาเพิ่นในหนองนี่ เป็นวัยรุ่นนะ นี่ โอ้เข้าท่าลีพี่น้องเอ้ย เอาโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบคุณขอบใจบรรดา พี่น้องทางฝั่งลาวและฝั่งไทย ทั้งภายในและก็ต่างประเทศที่เข้ามา ติดตามรับชม สนับสนุนช่องคนบ้านนอก ขอขอบใจ